นโยบายมาตรการเอื้อคนรวย คนส่วนน้อยใช้เงินหลายล้านล้านบาท คนได้ประโยชน์มีไม่ถึงร้อยคน แต่กลับใช้เวลาในการตัดสินใจเพียงไม่กี่นาที เพียงไม่กี่วัน แล้วการดำเนินนโยบายต่างๆเหล่านี้ก็บังคับใช้ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ไม่มีอุปสรรคขัดข้องอะไรเลย แต่นโยบายมาตรการที่ช่วยเหลือคนส่วนใหญ่ หลักหมื่นล้าน คนได้ประโยชน์หลายล้านคน ตัดสินใจกันยากลำบากเหลือเกินครับ เงื่อนไขยุบยิบเยอะแยะเต็มไปหมด อุปสรรคการเข้าถึงนโยบายนี้มากมายเต็มไปหมด ทุกท่านครับจำได้หรือไม่ครับว่า ตลอด หก ปีที่ผ่านมา ทั้งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ชุดที่แล้ว และรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ชุดนี้ที่สืบทอดอำนาจต่อมานั้น เขามีนโยบายต่างๆจำนวนมากครับที่เอื้อนายทุน เอื้อคนรวย เอื้อคนส่วนน้อยไปเท่าไหร่ ใช้งบประมาณมหาศาลไปเท่าไหร่ ตัดสินใจให้สัมปทานร้านค้าสนามบินเจ้าเก่าเจ้าเดิม สามหมื่น ล้านบาท ยืดหนี้มือถือ สองจุดห้า หมื่นล้านบาท อุ้มทีวีดิจิทัลอีก สามพัน ล้านบาท พยุงตลาดทุนเพิ่มการลดหย่อนภาษีให้กับกองทุนต่างๆอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท และในช่วงวิกฤตการณ์นี้ก็มีการเยียวยาร้านค้าสนามบินอีกหลายร้อยล้านบาท ธนาคารแห่งประเทศไทยตั้งกองทุนดูแลหุ้นกู้อีก สี่แสน ล้านบาท นี่ยังไม่นับรวมนะครับว่าเกือบ สิบ ปีที่ผ่านมา พวกเขาถลุงเอาเงินของพวกเราไปซื้ออาวุธปีละกี่หมื่นล้านบาท ยังไม่นับรวมอีกนะครับว่าข้อกล่าวหาการทุจริตประพฤติมิชอบ การดำเนินนโยบายที่เอื้อประโยชน์แก่พวกพ้องของตนเอง เหล่านี้ทำให้ประเทศชาติสูญเสียเงินไปอีกจำนวนมากมายมหาศาล แต่ลองมาดูโครงการเยียวยา ห้าพัน บาทนี่สิครับ ห้าพัน บาทคูณ สาม เดือน คูณ สาม ล้านคน เท่ากับ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท แล้วประชาชนแต่ละคนกว่าจะได้เงิน ห้าพัน บาทมาเนี่ยนะครับ ต้องลงทะเบียน ต้องร้องขอ ต้องกราบกราน กว่าจะได้เงินก้อนนี้มา มีคนจำนวนมากที่ตกสำรวจไม่สามารถเข้าถึงเงินเยียวยาก้อนนี้ นโยบายมาตรการเอื้อคนรวย คนส่วนน้อย ใช้เงินหลายล้านล้านบาท คนได้ประโยชน์มีไม่ถึงร้อยคน แต่กลับใช้เวลาในการตัดสินใจเพียงไม่กี่นาที เพียงไม่กี่วัน แล้วการดำเนินนโยบายต่างๆเหล่านี้ก็บังคับใช้ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ไม่มีอุปสรรคขัดข้องอะไรเลย แต่นโยบายมาตรการที่ช่วยเหลือคนส่วนใหญ่ หลักหมื่นล้าน คนได้ประโยชน์หลายล้านคน ตัดสินใจกันยากลำบากเหลือเกินครับ เงื่อนไขยุบยิบเยอะแยะเต็มไปหมด อุปสรรคการเข้าถึงนโยบายนี้มากมายเต็มไปหมด ทุกวันนี้ครับ เราบอกกันว่าประชาธิปไตยคือประชาชนเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุด ถ้อยคำที่ว่าประชาชนเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุดนั้น ปัจจุบันนี้เป็นเพียงแค่เศษกระดาษเขียนเอาไว้บนกระดาษที่เราให้ชื่อมันว่ารัฐธรรมนูญ แต่ในความเป็นจริงแล้วอำนาจสูงสุดของประเทศ ตกอยู่ในมือของคนไม่กี่คน พวกเขาขโมยเอาอำนาจของเราไป และเอาอำนาจเหล่านั้นไปใช้เพื่อประโยชน์ของคนส่วนน้อยของพวกเขาเอง พวกเรามีสิทธิ์ออกเสียง แต่พวกเราไม่มีเสียง ประชาธิปไตยคือ for the many not the few แต่ทุกวันนี้ครับ คือ for the few not the many พวกเขาเอาเงินของพวกเราครับ เอาเงินของพวกเราไปช่วยพวกเขา พวกเขาเอาเงินของพวกเราครับ มาช่วยพวกเราอยู่บ้าง แต่ก็เป็นไปอย่างจำกัดจำเขี่ย และที่ช่วยพวกเรานั้น ก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ของพวกเขานั่นแหละครับ เพราะเขากลัวว่าพวกเราจะลุกขึ้นมาต่อต้านเขา ทุกท่านครับ ถึงเวลาแล้วที่ต้องกลับมาตั้งคำถามดังๆ ขบคิด ส่งเสียงไปดังๆครับว่า ประเทศไทยจะอยู่กันแบบนี้ต่อไปอย่างนั้นหรือ ในท้ายที่สุดแล้วครับ ความมั่งคั่ง อัตรา จี ดี พี ลำดับมหาเศรษฐีที่ปรากฏอยู่ในนิตยสารฟอร์บ เศรษฐีตลาดหุ้น ธนาคารสถาบันการเงิน อาวุธยุทโธปกรณ์ แสนยานุภาพทางการทหาร ยศถาบรรดาศักดิ์ ตำแหน่งแห่งที่ ความร่ำรวย ปราสาท เคหสถาน รถสปอร์ต สินค้าฟุ่มเฟือย ทั้งหลายทั้งหมดนี้ครับ จะมีคุณค่าอะไรอีกหรอครับ ถ้าหากว่าเพื่อนมนุษย์ เพื่อนร่วมชาติ ไม่อาจแม้แต่จะมีชีวิตรอดไปได้ในแต่ละวัน ถึงเวลาแล้วครับ ที่ต้องกลับมาตั้งคำถามว่าเราจะทนอยู่กับประเทศไทยที่มีลักษณะแบบนี้หรือ ได้เวลาครับ ที่จะต้องทวงคืนอำนาจสูงสุดให้กลับมาเป็นของประชาชน